หนึ่ง ความสำคัญของการพยาบาลเบื้องต้น การพยาบาลเบื้องต้น คือการพยาบาลในระยะเริ่มแรก เน้นความใจเย็น การประเมินสถานการณ์ และจัดลำดับความสำคัญของการช่วยเหลือ เพื่อป้องกันอันตราย ทั้งยังช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างถูกต้อง และปลอดภัยมากที่สุดค่ะ การพยาบาลผู้ป่วยที่มีไข้ ไข้เป็นอาการที่พบได้ในทุกช่วงวัย การดูแลที่ถูกวิธีช่วยลดอุณหภูมิร่างกาย ป้องกันภาวะแทรกซ้อน เช่น อาการชักจากไข้สูง และช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้เร็วขึ้น พยาบาลจึงมีหน้าที่สำคัญในการประเมินอาการ เฝ้าระวัง และให้คำแนะนำอย่างเหมาะสมค่ะ
สาเหตุของการเกิดโรคไข้นะคะ ไข้หวัดหรือที่เราเรียกกันว่า common cold นะคะ เป็นโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจส่วนบนซึ่งพบได้มากที่สุดเลยค่ะ โดยปัจจัยและสาเหตุนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ
สาม
คือหนึ่งนะคะ การติดเชื้อไวรัส เชื้อไวรัสนะคะมีมากถึง สองร้อย ชนิด แต่ชนิดที่พบมากที่สุดซึ่งนับเป็นครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยเลยก็คือเชื้อไรโนไวรัสค่ะ ซึ่งเชื้อนี้นะคะก็จะติดผ่านละอองฝอยค่ะ จากผู้ที่มีเชื้อผ่านปาก จมูก หรือเยื่อบุตานั่นเองค่ะ
สาม
สองนะคะ คือการแพร่กระจายค่ะ ไข้หวัดนะคะสามารถแพร่กระจายได้ง่ายมาก หากเราอยู่ในสถานที่แออัด อย่างเช่น โรงเรียน รถโดยสาร หรือว่าที่ทำงานค่ะ โดยก็จะติดผ่านละอองฝอยจากผู้ที่มีเชื้อ หรือการสัมผัสของ หรือการใช้ของร่วมกันกับผู้ที่มีเชื้อนั่นเองค่ะ สามนะคะ สภาพอากาศ หากอยู่ในสภาพอากาศที่เย็นจัด หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศจากร้อนไปหนาว หนาวไปฝน หรือว่าฝนไปร้อนนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอและภูมิคุ้มกันตกลง ซึ่งก็จะสามารถทำให้ติดเชื้อได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ สี่ ภาวะร่างกายอ่อนแอหรือว่าระบบภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ สาเหตุก็เกิดจากการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอ กินอาหารไม่ครบห้าหมู่ หรือการที่เราไม่ออกกำลังกายนะคะ ซึ่งกลุ่มเสี่ยงก็จะพบได้ในเด็กและผู้สูงอายุค่ะ ห้า พฤติกรรมเสี่ยงในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นนะคะ การที่เราไม่ค่อยล้างมือบ่อยๆ การใช้ของร่วมกับผู้อื่น หรือการไม่สวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะค่ะ หก ความเครียด การที่เราเกิดความเครียดสะสมนานๆนะคะ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา ซึ่งฮอร์โมนนี้จะไปทำหน้าที่กดระบบภูมิคุ้มกันของเรา ซึ่งก็จะทำให้เราป่วยง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ
สอง
เจ็ด ปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่น การที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอ การรับประทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ การดื่มสุรา หรือการอยู่ในสถานที่ที่แห้งจัด เย็นจัด สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเกิดโรคไข้หวัดได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ
ผลกระทบจากภาวะไข้นะคะ ภาวะไข้หมายถึงภาวะที่อุณหภูมิร่างกายสูงกว่าปกติ ซึ่งมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส เมื่อวัดจากทางปาก หรือมากกว่า สามสิบแปด องศาเซลเซียส เมื่อวัดจากทางรักแร้ค่ะ ภาวะไข้เกิดจากการที่ร่างกายตอบสนองต่อสารไพโรเจน ซึ่งอาจมาจากภายนอกร่างกาย เช่น เชื้อแบคทีเรีย ไวรัส หรือสารพิษต่อเชื้อโรค ซึ่งมาจากภายในร่างกายค่ะ แต่การมีไข้สูงย่อมส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆของร่างกาย ทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะ เช่น ผลกระทบต่อระบบประสาท ผลกระทบต่อระบบภูมิคุ้มกัน ผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ และผลกระทบทางด้านจิตใจและอารมณ์ค่ะ
รื่องการการประเมินภาวะการไข้กันนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากครับ เพราะถ้าเรารู้การประเมินที่ถูกต้องครับ เราจะดูแลสามารถดูแลตัวเองดูแลครอบครัวได้อย่างปลอดภัยครับ ครับ ต่อไปนี้คือวิธีการวัดอุณหภูมิร่างกาย จริงๆแล้วมีหลายวิธี หนึ่งครับ การวัดทางปากเหมาะกับผู้ที่มีความร่วมมือได้ดี ห้าสามเจ็ดองศาเซลเซียสถือว่ามีไข้ครับ ถ้าวัดทางรักแร้ใช้ได้กับเด็กตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปครับ ถ้าวัดทางหู ทางหูเหมาะกับเด็กหกเดือนขึ้นไป สะดวกและรวดเร็วครับ ทางทวารเป็นวิธีความแม่นยำที่สุด เพราะกับเด็กเล็กๆ หรือทารก ถ้าเกิน สามสิบแปด องศาเซลเซียส ถือว่ามีไข้ครับ ส่วนมากทางหน้าผากใช้ได้ทุกวัย เพราะเรารู้แล้ว ก็มาดูไข้นั้นอยู่ในระดับไหน ถ้าอยู่ในระดับ สามจุดเจ็ด ถึง สามสิบแปดจุดสี่ องศาเซลเซียส จะมีไข้ต่ำครับ สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส ถือว่ามีไข้ปานกลางครับ ถ้า สี่สิบ องศาเซลเซียส มีไข้สูงครับ ระดับพวกนี้จะช่วยให้เราวางแผนการดูแล เช่นการเช็ดตัว ดื่มน้ำมากๆ พักผ่อนให้เพียงพอครับ นอกจากนี้ยังมีอาการที่ควรสังเกตเพิ่มเติมด้วยนะครับ เช่น การหนาวสั่น การเหงื่อออก ปวดเมื่อยตามตัว ปวดหัว อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร ผิวร้อนแห้ง หรือปัสสาวะน้อย สีเข้ม คลื่นไส้ และอาเจียนครับ ถ้ามีอาการเหล่านี้ต้องควรไปพบแพทย์อย่างใกล้ชิดครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำให้พร้อมนะคะ ก็เป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็เตรียมพื้นที่ให้ผู้ป่วยนั่งท่าที่สบายๆนะคะ ผู้ป่วยแล้วก็ทำที่นอน ใช่ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ไปด้วยขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ ก็จะมีกะละมังนะคะ ที่ใส่น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็เตรียมพื้นที่ผู้ป่วยนะคะ ให้มีความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็นั่งแบบ ไปเรื่อยอีกแล้วอ่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ มีกระมังนะคะ แล้วก็มีน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็เราจะเตรียมพื้นที่ให้ผู้ป่วยนะคะ นั่งได้ สบายนะคะ แล้วก็ ถอดเสื้อผ้าของผู้ป่วยออกค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ผ้าผืนเล็กแบบนี้นะคะ ชุบน้ำนะคะ แล้วก็บีบผ้าให้หมาดนะคะ แล้วก็นำผ้าผืนเล็กที่ชุบน้ำมาเช็ดบริเวณใบหน้าของผู้ป่วยนะคะ เช็ดลงนะคะอย่างนี้นะคะ ใช่ จากนั้นนะคะ เราจะเช็ดบริเวณแขนและขาของผู้ป่วยนะคะ ก็เริ่มจากเช็ดจาก ปลายแขนนะคะ ขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเช็ดย้อนรูขุมขนทำให้คลายร้อนได้นะคะ ทำทั้งสองข้างเลยค่ะ เช็ดขึ้นแบบนี้นะคะ ขาก็ ยกขึ้นมานะคะ แล้วก็เช็ดอย่างนี้นะคะ สองข้างเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ควรจะเปลี่ยนผ้านะคะ เป็นอีกผืนหนึ่งนะคะ เพื่อความสะอาดนะคะ ก็ชุบน้ำให้หมาดเหมือนเดิมนะคะ ชุบน้ำแล้วก็บีบให้หมาดอย่างนี้นะคะ แล้วก็นำผ้านะคะประคบที่บริเวณหน้าผากนะคะ แล้วก็ซอกคอเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะใช้ บีบบริเวณรักแร้นะคะ แล้วก็ตรงขาหนีบเหมือนกันนะคะเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนผ้าอีกผืนหนึ่งนะคะ แล้วก็ชุบน้ำเหมือนเดิมเลยค่ะ บิดให้หมาด เราจะนำมาเช็ดบริเวณด้านหน้าของตัวผู้ป่วยและด้านหลังนะคะ วิธีเช็ดนะคะ ก็คือหลังจากที่ป่วยถอดเสื้อผ้าออกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเช็ดไล่เลยค่ะ เช็ดลงนะคะ พอเราเช็ดด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะอ่าเราจะตะแคงพลิกตัวผู้ป่วยนะคะ ให้อยู่ในท่าที่สบายค่ะ แล้วก็เช็ดบริเวณด้านหลังนะคะ เช็ดลงมาแบบนี้ เพื่อที่จะระบายความร้อนให้ผู้ป่วยนะคะ มีความที่ เย็นขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวเริ่มอุตัวเริ่มเย็นขึ้นค่ะ หลังจากที่เช็ดตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ผ้าขนหนูผืนใหญ่นะคะ มาซับตัวให้แห้งนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่สบายนะคะ ไม่อึดอัดค่ะ เพื่อที่จะได้ระบายความร้อนได้ค่ะ หลังจากเช็ดตัวเสร็จแล้วก็ซับตัวให้แห้งเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะทำการวัดไข้นะคะ ประมาณวัดซ้ำประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ถ้าเกิดผู้ป่วยเนี่ยมีอาการดีขึ้น ก็เท่ากับว่าการเช็ดตัวมีประสิทธิภาพนะคะ หรือว่าเช็ดตัวได้ดีค่ะ แต่ถ้าหากว่าเช็ดตัวผู้ป่วยไปนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการหนาวสั่นหรือว่าจะเกิดอาการชักนะคะ ให้หยุดทันทีเลยค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ ถ้าหากเช็ดไปเรื่อยๆแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะคะ หรือว่าเริ่มเป็นหนักขึ้น เราก็ควรที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ ค่ะ พวกเรานะคะขอจบคลิปการนำเสนอการพยาบาลผู้ป่วยที่มีไข้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ